เรื่องจริงที่เงียบที่สุด คือคนที่รู้เยอะมักจะไม่พูดเยอะครับ เพราะเขารู้ว่า ความรู้ที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่ต้องโชว์ แต่คือสิ่งที่ต้องใช้ให้เกิดผล คนรวยที่ประสบความสำเร็จจริง ๆ เวลาฟังคนอื่นพูด เขาไม่รีบขัด ไม่รีบโอ้อวด เขาถ่อมตัว เพราะเขารู้ว่า ยิ่งรู้เยอะ ยิ่งต้องเรียนรู้อีกเยอะ ในทางกลับกัน คนที่รู้น้อย มักจะรีบพูดก่อน ฟังทีหลัง พูดดัง ๆ เพื่อกลบความไม่มั่นใจของตัวเอง และหลายครั้งเสียงดัง ๆ ที่เราได้ยินในห้องประชุม ในคอมเมนต์ หรือบนเวที ก็มาจากคนที่ไม่เคยลงมือจริง ไม่เคยเจอสนามจริงด้วยซ้ำ โลกวันนี้ไม่ต้องการคนพูดเยอะ แต่ต้องการคนที่เข้าใจลึกทำจริง และพัฒนาต่ออย่างเงียบ ๆ มากกว่า ถ้าคุณอยากโต อยากสำเร็จ อย่าเสียเวลาทำตัวดังเพื่อกลบความกลัว แต่ใช้ความเงียบเพื่อฟัง เรียนรู้และลงมือครับ เพราะสุดท้ายเสียงที่ดังที่สุดคือผลลัพธ์ของคุณเองครับ